ครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่วันนี้ก็มาพบกับครูชาติอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับหน่วยที่สามนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพของเรานะครับเราจะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับในหน่วยนี้นะครับแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องอารมณ์และสุขภาพแล้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับอาหารและผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพของเรานะครับหน่วยนี้เราจะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับสาม เนื้อหาสาระด้วยกันที่ครูชาติจะนำมานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับ ถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับว่าเมื่อเราจบบทนี้แล้วเราจะได้รู้อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรามีปัญหาอย่างไรวิธีการปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็การ วิธีการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวจบหน่วยนี้บทนี้นะครับในวิชาในชั่วโมงนี้แล้ว จะครูชาติจะให้พวกเราได้ดูเนื้อหาสาระที่ครูชาตินำมาฝากในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะครับในการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็การปฏิบัติตนที่อยู่ที่บ้านในสิ่งแวดล้อมเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูชาติมีวิดีโอแล้วก็ ท้ายๆชั่วโมงเดี๋ยวครูชาติจะมาสรุปให้นักเรียนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ลูกๆทุกคนได้ดูเนื้อหาแล้วก็ดูวิดีโอก่อนๆครับ